สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลครับ มาดูมาดูเจ้าของรถเหงื่อเหงื่อโชกเลยเนี่ยยี่ยับจะนับ ไปทำอะไรครับพี่คุณพี่ไปทำอะไรเนี่ยขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับเนี่ย
โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ยี่ยับคลั่ง ดูครับดูเนี่ย อู้ ยับจะนับ
ของแท้
โอ้ ภาวนาแต่อย่าให้สายตัวเดินแตกก็พอครับเนี่ย ไม่งั้นงานงอกเลยครับ
แหม่งนัดกันมาบ่
บ้าน้ำกัน อะไรนี่พ่อใหญ่ทอง ไปขับรถให้ผมเนี่ย โอ้โหแบบ มันเป็นดินสมองอะครับพี่น้อง ลึกลึกมากนะครับนี่ ด้านล่างคือเป็นน้ำหมดเลยนะนี่ดูนะน้ำออกบ่อเลยนะ นะครับ ก็เอาเรื่องไม่ใช่น้อยครับ สำหรับเจ้าโคมัสุหนึ่งร้อยห้าสิบ พี ซี ขีดห้า พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบขีดห้านะครับ ตอนนี้ก็ต้องวางแผนกันก่อนครับว่าจะเอาขึ้นยังไงนะครับ โอ้โห โอ้โหแสดงว่ามาจากนู่นเลยนี่ มาจากจากข้างในเลยนี่มาลงตรงนี้พอดีนี่ มาดูซิว่าจะเอาขึ้นยังไงเอาใจช่วยครับ ทีมงาน ไม่ทิ้งกันครับผม ไอตัวเล็กไงก็ดิ้นไปดิ้นมาเดี๋ยวก็เจอเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ อาก็ผมคิดว่าก็น่าจะมีทางเดียวนะตัดไม้รองนะ ตัดไม้วินรองนะครับ ไอ้ดำ ตัดไม้มาห้องค่ำขึ้นไอ้บ่รถรถกดโตขึ้นไอ้บ่ยะเนี่ย
อันนี้แล้วกำลังตัด
ถ้าตัดไม้กดโตค่ำย่างไตขึ้นโดด แต่ว่าก็ต้องมีรถดึงซอยแปะคือบ่มึงเอารถคันมาอยู่บ้านมาดึงเอา
ขั้นร้อยห้าสิบมาอยู่
เออนั่นแหละ
มันต้องห้องแท็กก่อน
แม่นต้องห้องแท้ละก่อกันขึ้น
เดี๋ยวแม่โคข้างนั้นมาแม่โคข้างนั้น
ดูครับดู
แต่ว่าภูแดนดินทานผู้เห็นเออ
อู้
เออ หินกรวดแต่ว่าก่อนคือจังบ่ใหญ่ปานใดได้ แต่ว่ามันเป็น
อันตรายครับทำงานหน้าฝนครับ อันตรายครับอันตรายระวังกันด้วยนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าเขาขายแพงในได้เบิ่งส่ง
เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับทีมงานนิกไนท์มินิมาร์ทนะครับ ยังไงก็บ้านใกล้เรือนเคียงครับมีอะไรช่วยเหลือช่วยเหลือกันได้ครับ เละเลยนี่ น้ำแบบออกบ่อแบบเละเลยนี่ ยับครังอะ ว่าจะไลฟ์สดนะแต่ เหรียญเหรียญเหรียญช่วงไลฟ์สดนี่เหรียญไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ขึ้นไม่กี่บาท ขอทำคลิปก่อนละกันช่วงนี้นะครับ เย็นๆค่อยว่ากันใหม่เรื่องไลฟ์สดนะครับช่วงกลางวันนี้ผมขอทำคลิปก่อนละกัน
ได้ขั้นหนึ่งประมาณ
คลิปเด็ดๆนะครับ
มันสิซอยแล้วผมเบิ่งแม่มันสิมีแห้งขึ้นอยู่บ่
<laughs>
มันมันมันเสียวมาสั่งอยู่หลายอะ พยายามให้อันที่เอพีสายขนาดบอกจะน้อยพ่อยแต่มันหมด
ตรวจลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไหวไหม
ภาวนานะภาวนาภาวนาอย่าให้ สายตัวเดินแตกหรือช่วงล่างอย่าเป็นอะไรโดยเด็ดขาดนะเนี่ยในลักษณะนี้ถ้าถ้าช่วงล่างเป็นอะไรแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งคือ งานงอกครับ <laughs> มาดูฝั่งนี้บ้างโอ้โห มันเป็นดินคลำอ่ะเป็นเป็นเหมือน จะดินก็ไม่ใช่ดินนะมันเป็นคล้ายๆเป็นโคลนเลยนะนี่ โอ้โหยอมใจจริงๆยอมใจมากนะยอมใจจริงๆนะครับ
บ่ได้ไปบ่ได้หรอก
จังไดเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ตัดไม้ห้องแล้วก็คือย่างเดินหนีก่อนอย่างเดียวเลย
ออกเลยนะ บ่ได้ไปบ่ได้หรอก ที่รวมกันในหันตายตายเอาข้างหน่อยมันดึงไงหรอก มันหมดที่
มาทำอะไรดิเสียคิงนี่
โอ้ย
ดูดูดู
ก็
วิ่งตามตูดครับนี่ยับจะนับนี่เห็นเขาอยากมาทำคลิปก็วิ่งตามตูดครับนี่ กระโดดขึ้นรถเลยนี่ยับครั้งเนาะ
ไป ไปเกินเนาะ
โอ้ ถามความรู้สึกของพี่สาวกันว่าจะให้เอื่อย
ทำใจพี่
ญาติน้องก็มีคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งวะ <laughs> โอ้ยเนาะกูละสงสารเอื่อยเจ้าของเนี่ยบ้านนี้ แซวกันเล่นนะครับแซวกันเล่นนะครับ ไม่มีอะไรนะ
งานนะครับมาช่วยกัน
บางคนเดี๋ยวมีดราม่ามาหาผมอีกนะโอ้โหเยาะเย้ยกันเหรออย่างเงี้ยอย่างงู้นอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ก็นี่ก็คือเป็นการแซวกันเล่นนะครับคือ อยู่ที่พี่บูนี่คือ เท่าแก่แมคโครนี่คือรู้จักกันหมดเป็นพี่เป็นน้องกันหมดนะครับ แซวกันเล่นนะครับ ก็ต้องดูก่อนครับให้แกไปเอารถแกมาก่อนครับคันหนึ่งถ้าดึงไม่ไหวยังไง อ่าครับคันเล็กกำลังเปิดทางก่อนครับแล้วก็กำลังหาตัดไม้อยู่นะครับ พี ซี สามสิบ ครับผม
จากข้างหลัง
กำลังเปิด กำลังเปิดทางชโลปขึ้นนะครับ
เอาไม้ลงแล้วก็ เดินขึ้นครับ ถ้าเดินไม่ขึ้นก็วิ่งนะครับงานนี้
แต่ผมก็เห็นมันแบบ มันจะนับ จะจะนับ
ยีเนาะยับครั้ง นี่ก็
ไปทางไหนอ่ะเนี่ย
ถือถือไม่ได้นะคนคนนี้ครับ ถ้าไม่ได้กินเหล้านี่พูดไม่ไม่ไม่หยุดนะครับเนี่ยถ้าได้กินเหล้าเนี่ยรับรอง โอ้ ไม่ได้เจอหน้ากันก็ประมาณสองปีแล้วครับ
เขาปลอดแอลกอฮอล์แล้ว
ฉายาจอยน้อยซอยซาครับ <laughs> อยากจะนับ <laughs> โอ้ ต้องเปิดออกครับต้องเปิดดินออกก่อนนะครับเปิดดินแล้วก็ต้องตัดไม้มารองครับกดตัวขึ้นแล้วเอาไม้ยัดนะครับ ก็อย่างว่าหน้าฝนเนาะน้ำมันมันไม่มีน้ำน้ำมันไม่มีไม่มีที่ไปเลย ดูอ่ะก่อก่อกำแพงไว้หมดเลยอ่ะ นะครับ ก่อกำแพงไว้ทั้งสองข้างน้ำมันไม่ไม่ไปไหนมันก็ขังอยู่ตรงนี้เลยอะครับ โอ้โห สาหัสเอาการครับ แต่ดีนะที่มันมันยังอยู่มันอยู่ใกล้ๆถนนนะพอมี พอได้ยืนรถที่จะดึงอยู่นะครับ
โอ้มีสปอนเซอร์เลยครับตอนนี้
จะนับจะนับ
นี่มีสปอนเซอร์เลยครับ
โอ้โห ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ก็ขนาดรถเล็กนะนี่ขนาดรถเล็กยังยัง ขนาดรถเล็กยังบวมเลยเนี่ย ขนาดรถเล็กยังบวม ขนาดรถเล็กยังบวมเลยนะเนี่ย
เลยเดี๋ยวมันมาวักเลยก็กระแบบที่พ่อคักกู
โอ้โห คิดดูเอาว่าจะขนาดไหนครับเนี่ย ขนาดรถเล็กนะเนี่ย
การรถหน่อยมากยังจมยังไม่อย่างโอ้ย
น้ำลงสองเลี้ยวเนาะเต้าหูแล้ว
เป็นสี
แม่
ตำมาหน้าเลย
โอ้โห ขนาดรถเล็กยัง ดินยังยุบขนาดนี้รถใหญ่จะขนาดไหนนี่
รถติดแต่ถ้าเจ้ารถนั่นเขาว่ารถติดแต่รถไถเขายังจมไปไหม
เนี่ยมันมาได้มา
แทบยืนไม่ได้เลยนะมันบวมไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ว่ามันมาดินใส่เอาดินมาลงนะว่าเอาดินมาลง
เดี๋ยวเรามาคอยติดตามชม
ได้กีน้ำ
ตอนเอาขึ้นก่อนแล้วกันนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็
บ่เห็นบ่จักบ่อยู่ไหนบ่จากบ่เห็น
พามาดูลาดราวก่อนแล้วกันนะครับ
ผมก็เลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ
ว่า